สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมช่อง NKOP Channel ครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft ในโหมด Survival กับน้องผมนะครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโหมด Survival ผมขอสร้างเซิร์ฟใหม่นะครับ Survival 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 เข้าไปเลยครับ อืม น้องผมจะเข้ามาแล้ว โอเค น้องอันจ๋า อันอยู่ไหนจ๊ะ <laughs> ไปอ้อน เราไปตัดไม้กัน เดี๋ยวมันก็มืดก่อนแล้ว ตัดไม้ก่อนเร็ว ตัดไม้กัน วิตรงนั้นมีทุ่งหิมะด้วยอ้อน เดี๋ยวเราไปตัดไม้เสร็จแล้วเราไปนะ
อืม ต้นหิมะมันมาแล้วเหรอ
สอง พี่ได้สองอันแล้วอ้อนล่ะ
มันไม่บอก เอาอยากกด
ผมขอเปลี่ยนเป็นอ่าครับ นี่ ง่ายกว่าเยอะแบบนี้
อยากมีอามินใจแบบนะ
นี่ น้องอ้อนได้กี่อันแล้วจ้า
ได้จากอันเองเลยอืม มันจะ อืม โอ้ยออกไป
ขอโทษนะ เดี๋ยวพี่ไปรอน้องอ้อนอยู่นู่นนะ
เอาบานใบอะไรวะ เอาอ่อนตัวเองมาได้จิตจับแล้ว แล้วก็ ฮึบ มา
พี่ไปไกลๆแล้วนะอ้อนเอ้ย อ้อนหาพี่ไม่เจอหรอก
ไม่อะ อีก อ้อนจะไปจนหิมะเดี๋ยวนะ
แหลกเลย
อ้อนจะไปจนหิมะเดี๋ยวนะอีก
ครับ รอพี่ก่อนครับ พี่แหลกอยู่
นี่จนหิมะมีหิมะมาด้วย
ดีไหมเดี๋ยวอ้อนอย่าเพิ่งไปไกลดิ
ด้านหิมะ
อ้อนอย่าเพิ่งไปไกลดิ พี่หาอ้อนไม่เจอนะเว้ย
มันอยู่ตรงนี้เหรอ ถ้าหิมะ มันมีเป็นหิมะตกมาอีก มันมีหิมะตกด้วยอีก ใจใจมากด้วย
มีหรือ
ใช่มีแล้วอ้า
ขอโทษอ้อน มาเราจะมาอันนี้กันเร็วๆอ้อนมาตามพี่มา
นั่นจะ
สร้างสร้างบ้านใกล้ๆหิมะนี่ใช่ไหม อ๋อพี่จะสร้างบ้านใต้ดินนะอ้อนเอ๋ย
มันแบบการบ้านใจดินใน
อยู่กับพี่นั่นแหละช่วยกันสร้างนะ นี่กล่อง
อืม
มาครับเลย ครับ ครับอันนั้นนะอ้อน เอาที่ขุดก่อน และขวานก็เอาไว้ด้วย พี่เอาที่ขุดกับขวานนะ ที่ขุดลงไปก่อน
ประตู ไหนยัง
เอาประตูทำไมมันไม่ได้ใช้ประตูนะเว้ย
ต้องใจประตูบ้าน
อ้อนมาอยู่กับพี่นี่ นี่บ้านใต้ดินใหญ่ๆ
อืม ต้องใจประตูสิ
เอาอ้อนออกไปก่อน
บ้านใต้ดินมันต้องมีประตูจ้ะ
ออนแอน มันก็ขึ้นไม่ได้ดิ เฮ้ยพี่ขุดเองอ่ะพี่ขุดเอง
เอา
ขอบคุณ
เอาอ่อนๆมา
ฮะของทองมา
ได้อ่อนๆเอามา เอาอ่อนๆมา
อย่าเพิ่งมาตันสิแล้วค่อยเอาแป๊บนึงขุดสร้างบ้านก่อน
เดี๋ยวเราจะใจอีหมอ
ไปหาที่ทำไฟมาสิอ้อน
ไปอยู่สิ เอาไปอยู่ตรงนี้ แต่ว่ามันไม่มีไฟนะ
ก็ไปหาแร่มาสิ
แค่อะไรอ่ะ
นี่คือบ้านเรา
บ้านใต้ดิน
บ้านหลังใหญ่บ้านหลังใหญ่
บ้านดันได้
ไว้หลบซอมบี้นะไว้หลบซอมบี้ ไปอ่ะลองลงไปดูสิ
อืม
เราน่าจะมีไฟนะ
มันไม่มีไฟเนาะ
ใช่ เราจะสะเราจะขุดลงไป เพื่อหาไฟกัน เดี๋ยวพี่จะมาขุดแถวนี้ดูเผื่อมันมีไฟ
เออ มันออกไปดูกับอีกเลย อยากจะมีไฟเนาะ
เดี๋ยวพี่ขอครับครับที่ขุดอันนี้
ครับอีกเหรอ
ครับที่ขุดอันนี้ไงจ้า ปึ๊บอ่าปึ๊บเดี๋ยวพี่ขุดดีละ
เดี๋ยวอ้อนอุดไอ
เอาไหมอ้อน นี่อ้อนเอาไหมนี่
เอา
อ่ะ
อ้อนอุด
ที่พี่ถืออยู่เนี่ย
อ้อนอุดตาอุดไออ่ะ
อ่ะ
แบบนี้อ่ะ
ไปอ้อน
อ้อนออกเอาดีหน่อย
พี่จะอันนั้น พี่จะหาแร่พี่จะไปหาแร่ที่ทำไฟ
ร่อน อืม มา เดี๋ยวอ้อนจะอุดไอ เอาไป
ไม่ต้องอ้อนไม่ต้องไม่ต้องห้ามใช้อันนี้ขุดเขาเอาไว้ใช้ของขุดเลยเขาเอาไว้ใช้ขุดอันนี้ขุดเลย เข้าใจไหม ใช้มือขุดนี่แหละ ไปหาแร่เพื่อทำไฟก่อนดิ
อืม แล้วอ้นจะจะอึ้นไปอุดตักอีกอีก แล้วอีกไปอันไหนแล้วอ่ะ
อย่าขุดมั่วสิอ้อนขุดทางขึ้นทำไมล่ะ
อะไร อุด
ว้ายว้ายออนแอนเลย เฮ้ย โอ้น้ำน้ำน้ำอ่ะ
ใช่
ขุดไปทางนี้ดีกว่า
แล้วก็อุดนะ อ้อนออกเอาไปจับอีก
เอออย่าเข้ามาหาพี่ มันตันทางพี่
อ้อนออกอีกปัจจุบันไอกับอีกนะ
เราจะลองลงไปข้างล่างกัน
อืม
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วที่ใช้ทาน โอ้นี่คืออันเราได้ไฟแล้วเราได้ไฟแล้ว
ดูดิ
นี่ไงที่ทำไฟที่ทำไฟ
นี่อันไปยำดำนี่หรอ
ใช่แต่อันอย่าเพิ่งเดินมานะ อย่าเพิ่งเดินมาหาพี่นะไปเล่นน้ำไป ขึ้นมาไม่ได้เลย
ได้ ใช่แล้วขึ้นมาได้แล้ว อาบน้ำ เอา ตายจะจะ เออเออมาทำไมเนี่ยเนี่ย เออ เออ เราต้องขึ้นได้แล้ว อีต้นออกโดนไปด้วย
ออนแอนออกไปก่อน
มาจนไอกับอีกหน่อย
เออออกไปออกไป
เออเออ
ออนแอน ไปไปอยู่บนนั้นรอ
นะ บนอันนี้ก็ได้
บนบนอันนั้นบนนั้นบนโลกบนถ้ำเนี่ย ข้างบนนะข้างบนนะเข้าใจไหม
อืมอืม อืมยังไงเนาะอืม เราจะบินที่ไหมเนี่ย
โอ้ได้เยอะมากเลย แร่เนี่ยได้เยอะมาก แร่ไฟแล้วก็
ได้อะไรอ่ะ
สิบเจ็ดอันนะครับโอ้โห ออนแอนอย่าเพิ่งเข้ามานะ
มันออกอุดนะ
ไม่
เออเออ ลืมไปเหรอ
ออนออกไปก่อนอย่าเพิ่งมาอยู่กับพี่
มันออกจะแต่อ้อนออกจะออกไปยังไงเนี่ยอ๋อ
ใช่อ้อนแร่อันนั้นหมดแล้วอ้อน
เหรอ
ใช่หมดแล้วปาขึ้นขึ้นข้างบนกัน
อ้อนอึ้นไม่ได้อ่ะ
อ้อนขุดทางขึ้นออกนะ
สงสัย
อ้อนนั่นแหละขุดออกเดียว ออกลงไปก่อนลงไปก่อนลงไปก่อนที่จะวางที่ขึ้นนี่
อาบ
นี่มาขึ้นมา
อืม
ขึ้นได้แล้ว นี่เราได้ไฟแล้ว
แต่อ้อนบินไม่ได้ปะ
ใครบอกให้อ้อนบินล่ะ เขาให้ขุดขึ้นมาเว้ย นี่อ้อนเห็นไหม เออ แล้วก็ขึ้นมา ขึ้นมาตรงนี้ก่อน แล้วอ้อนก็เอาบล็อกอะไรวางก็ได้ อ้อนเอาออกไปก่อน พี่จะวางให้
นี่ค่ะ
นี่แล้วก็เดินขึ้นไป อ้าว พี่ตก ขึ้นไปก่อนเลยอ้อนเลย
อืม อืมไอ้อยากได้กิ่งไม้กันอีก มาจ้างบ้านกันเนาะ เดี๋ยวอันก็จะอาประตูด้วย
ไม่ใช่ สร้างบ้านของใครของมันนะจ๊ะ
มา ออนออนบ้านออนมีประตู
อืม
บ้านออนน่ะมีประตูกันเลย บ้านออนมีประตู นี่ประตู นี่ก็ ไม้ เหล็ก
ไฟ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 
ขอไปด้วยหน่อยดิ
อ่ะอ้อน อันนี้บ้านอ้อนนะ บ้านพี่จะไปสร้างต่อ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 
อืม จะเอาไม้ใส่
แล้วก็ขุดอันนี้ขึ้นมา ขุดอันนี้ขึ้นมา ปึ้ง มันมาสร้างตรงนี้
เอาเอามา อันละ
ที่ขุดอันนั้นก็แตกหักแล้ว เราต้องใช้ที่ขุดนี้
อันนี้ อันนี้อีอุด ไออี
จะมืดแล้วนะอ้อนเอ้ย พี่สร้างบ้านเลยป่ะ
ไม่มีปลาอ่ะ
พี่ก็ไม่มี
แล้วจะเอาอุดยังไงอันจะไม่มีบ้านตะกี้เลยอันไม่มีอันนี้ด้วย นี่อันไม่มี
นี่พี่ทำบ้านของพี่แหละ
อันนี้แดงก็จานเลย
ทำบ้านน้อยๆ ทำบ้านน้อยๆของพี่
เอาไปดีกว่าโอ้ยอันไม่มีไป
มืดยังอ้อน
หนึ่ง
โอ้ของข้ามีไฟแล้ว
อ่อนอ้อไม่มีไฟนะเว้ยโอ้ย มืดอ้าว อ้อไม่มี ไฟ
อย่าขุดลงไปต่อ
อีกมันไม่มีไฟมันมองไม่เห็น
เออเออเข้า เข้าไปก่อน เข้าไปหลบในนั้นก่อน รอให้มันเช้าก่อน แล้วอ้อนค่อยจะมองเห็น
จะจบแล้วจบแล้วอ่ะ อีกบ้านอ่อนแล้ว
เออ
บ้านอ่อนมืดมาก
บ้านที่อยู่ใต้ดินลึกๆ พี่กำลังทำห้องใต้ดิน
บ้านใต้ดินต้องเล็กเล็ก อันตัวอีก
เอออ้อนก็หลบก่อนนะ
แล้ว เออ หาจะดก
อ๋อ ลืมว่าพี่ไม่ได้เปิดโหมดซอมบี้เนาะ เดี๋ยวพี่ไปเอาไฟให้ นะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงพี่กำลังหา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 เดี๋ยวพี่เอาไฟเอาพลาสติกของพี่ก่อนตึ๊กตึ๊ก
แล้วอีกวันจะบีด้วยนะไออีเจ็ดอีกันบีนะ
นี่
เอาไปเอา แล้วอุดไอ้อันนี้
ไม่ช้าอย่างประหยัด
อืม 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 มันมืดเลย
เอาอ้อนเดี๋ยวพี่โยนไฟให้นะ
แล้วเนี่ย
เดี๋ยวพี่เอาไฟให้
อืม
อ่ะ เอาไฟแล้วเนาะ ดูในดูในกล่องดูในตัวสิ เอาไฟพอแล้วเนาะ
อืม
หลังจากนี้พี่เปิดโหมดซอมบี้ โทรหาบ้านพี่กันดิ บ้านพี่ไหนอะ อ้อนออกมาสิไม่ได้เปิดซอมบี้นะเว้ย
ว้าว อันตา
ดูสิประตูพี่ก็ยังไม่ได้ปิด
มันสวน
เสียงวัวร้องเสียงซอมบี้กำลังฆ่าวัวอยู่ ใช่แล้วซอมบี้กำลังออกมาพี่เอาโหมดซอมบี้ให้เต็มสี่แล้วพี่อ้อนระวังเด้อ เผื่อ creeper ระเบิดเอาก็ได้เพราะอ้อนแค่อยู่แค่นั้นเองพี่อยู่ลึกแล้ว ใครจะมัวรอ
มันไม่มีอีนอน
พี่ก็ไม่มีที่นอนแหละรอมันเช้า รอมันเช้าอย่างเดียวแหละ
แต่ว่าตามีจะมาแล้วนะ
โอ้ยก็ใช่
มันตัวตามีอ่ะ
อ้อนปิดไว้แล้วไม่ใช่เหรอแล้วอ้อนจะกลัวทำไม อ้อนก็ขุดลงไปต่อสิเห็นพี่ขุดตั้งเยอะเลย
อืม อุดลงไปต่อนะ
จะถึงบ้านพี่ละตรงที่จะสร้างบ้านจะถึงละ และสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
ตูนั้นไม่เจ็บแล้วเว้ย
เสร็จแล้ว
ตูนั้นไม่เจ็บ
ขอบ ขอบตาครับ